อ่ามารีวิวกันเลยนะครับ ลูกค้าจังหวัดตรังนะครับ ส่งมาซ่อมนะครับผม ตัวนี้นะครับได้เปลี่ยนฝารางสตาร์ทใหม่ด้วยนะครับ ของเขามีการแตกหักมาเนาะอ๋อเปลี่ยนกรองคาบูใหม่นะครับผม เปลี่ยนพวกกรองน้ำมันเบนซินใหม่นะครับผม เปลี่ยนอ่าเช็คพวกซีลข้อเหวี่ยง เปลี่ยนจานไฟใหม่ เปลี่ยนคอยไฟใหม่นะครับผม อ่าคอยไฟนะครับ สลักมันตรงกลางนะครับ มันแตกเนาะ น้ำมันแรงโซ่เช็คให้เรียบร้อยนะครับผม เช็คให้ทุกอย่างแล้วตัวนี้นะครับผม อ่ามาดูสตาร์ทนะครับทำสวิตช์ให้ใหม่หมดเลยนะครับผม สตาร์ทนะครับ นิ่งๆเลยเดินมากตัวนี้ อ่าสวิตช์ปิดปกติแล้วนะครับผม พอสตาร์ทสตาร์ทง่ายมากครับพอเครื่องร้อนนะครับ สวิตช์นะครับ สตาร์ทง่ายมากครับเครื่องพอเครื่องร้อนปุ๊บนะครับ ไหนดูอีกที ขอบคุณครับ เอ เอส หนึ่งแปดศูนย์ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับผม